เล่าขานตำนานวีรชน เจ้าสามพระยา ผลิตโดยทีมงานรังสิมันต์
หมอหลวง พ่ออยู่หัวทรงเป็นเยี่ยงไรบ้าง
ท่านขุนศรีรัตนากร เออ
เออฮะ พ่ออยู่หัว โธ่ ทูลกระหม่อมของไอ้เกื้อ
สมเด็จพี่
สมเด็จย่าพระพุทธเจ้าข้า
พระราเมศวรลาดย่า ไม่คิดเลยไม่คิดเลยจริงๆว่าย่าจะต้องมานั่งดูลูกของย่าจากไปทีละคนอย่างนี้
ฮึบเอ๊ะ พระ พระราเมศวร พระราเมศวรลูกพ่อ
พ่ออยู่หัวพระพุทธเจ้าค่ะ
พ่ออยู่หัวพระพุทธเจ้าข้า
สมเด็จพี่
สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าข้าหม่อม หม่อมฉันอยู่นี่แล้วพระพุทธเจ้าข้า
อ้อ พระ พระราเมศวรพ่อ
สมเด็จพ่อ สมเด็จพ่อจะทรงตรัสอันใดเช่นนั้นหรือพระพุทธเจ้าข้า
สมเด็จพี่เพคะ
พระ พระราเมศวร พ่อ พ่อนี้คงจะ มีบุญอยู่ได้เพียงเท่านี้ เจ้า เจ้าเป็นความหวังเดียวของแผ่นดิน ทั้งหัวเมืองเหนือ และกรุงศรีอโยธยาเรา เช่น เช่นนั้น ต่อไป
พระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพ่อ สมเด็จพ่ออย่าได้ทรงพระปริวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าข้า หม่อม หม่อมฉันจักมิกระทำให้สมเด็จพ่อทรงผิดหวังพระทัยเป็นอันขาด หม่อมฉัน จักปกครองแผ่นดินทั้งสิ้นด้วยทศพิธราชธรรม จะให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์และสมณชีพราหมณ์ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มิให้เป็นเดือดเป็นร้อนเป็นอันขาดพระพุทธเจ้าข้า
พ่อเชื่อว่า เจ้า เจ้าจะต้องกระทำได้เป็นแน่ พระราเมศวรลูกพ่อ
พระพุทธเจ้าข้าสมเด็จพ่อ
หากหากแต่ ยัง ยังมีสิ่งหนึ่ง ที่พ่อ ยังมิอาจ วางใจ
สมเด็จพ่อ สมเด็จพ่อยังทรงมีสิ่งใดเป็นกังวลพระทัยอีกเช่นนั้นหรือพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้า เจ้าราเมศวร หลาน หลานนา
หลานนาเช่นนั้นหรือพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ หลานนา พระราเมศวรลูกพ่อ ถึงแม้นว่าพ่อ จะอาจนำทัพไปต่อตีหลานนาจนสิ้น พิษสงไปแล้วคราหนึ่งก็ตาม แต่ แต่พระเจ้าติโลกราชพระองค์นี้ ทรงเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็ง และ และทรงมีพระราชปณิธานอันแรงกล้า ที่จะขยายพระราชอาณาเขต ลงมายังหัวเมืองเหนือของเรา ซ้ำ ยังมีหมื่นดงนคร ผู้เป็นพระเจ้าอาของพระองค์ ที่ยังมีฝีมือ รบ เข้มแข็ง เป็นขุนศึกคู่พระทัยของพระองค์อีก เช่น
ขอเดชะ ความข้อเนี้ย สมเด็จพ่ออย่าได้ทรงพระบริวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะ หม่อมฉันจักระแวดระวังให้ดี จักมิให้ปัจจามิตรใดมากระทำย่ำยีชาวเราได้เป็นอันขาดพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม พระ พระราเมศวร จำเอาไว้ ว่ากรุงศรีอโยธยาเรา ใช้เพลาเจียนจากร้อยปี กว่าจะรวมเอาแผ่นดินหัวเมืองเหนือมาเป็นผืน ผืนปฐพีเดียวกันกับ กรุงศรีอโยธยาเราได้ เช่นนั้น เจ้า เจ้าจะปล่อยให้ผู้อื่น มาแบ่งแยก ฉกชิงเอาไปไม่ได้เป็นอันขาดนะเจ้า
พระพุทธเจ้าข้าสมเด็จพ่อ
ขุน ขุนศรีรัตนากร
พระพุทธเจ้าข้าพ่ออยู่หัว
เจ้าจะเสียใจไปใหญ่ อืมขุนศรีรัตนากร เจ้าเป็นถึงขุนศึกคู่พระทัยของเรา เจ้า มีแต่จะต้องกระทำตน ให้เข้มแข็ง เจ้าจะยอมเสียน้ำตา ให้ผู้อื่นได้แลเห็นหาได้ไหม
ขอเดชะ ข้า ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้ามิอาจกลั้นใจเอาไว้ได้ ข้า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานอภัยพระพุทธเจ้าค่ะ
ขุน ขุนศรีรัตนากร เฮ้ย เป็นเยี่ยงนี้ แล้วเราจะวางใจ ให้เจ้าถวายการอภิบาล ถวายการอภิบาล พระราเมศวรต่อจากเราไปเยี่ยงไรกัน
ขอเดชะ ข้า ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจักมิร่ำไห้แล้วพระพุทธเจ้าข้าพ่ออยู่หัว
อืม ดี ดีแล้วคุณศรีรัตนากร นับแต่ยังเยาว์เจ้าเป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้งสหาย และยังเป็นทั้งขุนศึกคู่พระทัยของเรา เป็นผู้ที่รู้ใจเราดีที่สุด เช่นนั้น เราจึงมิอาจวางใจฝากฝังพระราเมศวร เอาไว้กับผู้ใดได้ นอกเสียจากเจ้า
ขอเดชะ พ่ออยู่หัวอย่าได้ทรงพระปริวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเคยถวายการอภิบาลพ่ออยู่หัวเยี่ยงไร ข้าพระพุทธเจ้า ก็จะต้องถวายการอภิบาลสมเด็จท่านด้วยชีวิตของข้าพระพุทธเจ้าเช่นกันพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม เช่นนั้น เรา ก็วางใจ
เจ้าสามลูกแม่ สมเด็จพี่เพคะ
สม สมเด็จแม่พระพุทธเจ้าค่ะ หม่อม หม่อมฉันเสียใจเป็นยิ่งนัก ที่ ที่ไม่อาจถวายการรับใช้สมเด็จแม่ อีกต่อไปได้ หม่อม หม่อมฉัน
เจ้าสาม เจ้าจะได้กล่าวอันใดอีกเลยนะเจ้า เท่านี้แม่ก็แทบจะขาดใจตายอยู่ณบัดนี้แล้วเจ้าสามลูกแม่
สม สมเด็จมา น้อง น้องหญิงสาขา
สมเด็จพี่เพคะ หม่อมหม่อมฉันหม่อมฉันน่าจะมาเร็วกว่านี้ หม่อมฉันหม่อมฉันผิดต่อสมเด็จพี่ผิดต่อสมเด็จพี่จริงๆ
น้อง น้องหญิงสาขา เจ้า เจ้าอย่าได้บริพาทตนเองเยี่ยง เยี่ยงนั้นเลยนะเจ้า เพียงเท่านี้ พี่ พี่ก็ยินดีเป็นยิ่งแล้ว ที่ได้ปะหน้าเจ้า ก่อนที่จะถึงลม ลมหายใจสุดท้ายของพี่
สมเด็จพี่เพคะ
มีวาจาตั้งมากมาย ที่พี่จะกล่าวแก่เจ้า พา แต่ถึงบัดนี้ พี่ พี่คงจะไม่มีเวลาที่จะกล่าวแก่เจ้า มิมีเวลา ที่จะกล่าวแก่เจ้าจนสิ้นเป็นหน้า
สมเด็จพี่ สมเด็จพี่เพคะ เวลานี้ ถึงแม้ว่าสมเด็จพี่จะไม่อาจตรัสอันใดแก่หม่อมฉันได้สิ้น แต่เราก็หาได้สิ้นวาสนากันเพียงแต่เท่านี้ไม่ เช่นนั้น ก็ขอให้สมเด็จพี่ทรงเก็บเอาพระวาจาที่จะตรัสแก่หม่อมฉันเอาไว้ในพระทัยเสียก่อนเถิดเพคะ วันหนึ่งเมื่อสิ้นกาลของหม่อมฉันเราก็จะได้ปะกันอีกแรคานี้หากแม้ว่าสมเด็จพี่จะทรงมีสิ่งใดที่จะตรัสแก่หม่อมฉัน สมเด็จพี่ก็จะอาจตรัสแก่หม่อมฉันได้ตลอดไปชั่วกาลนานเพคะ
จริงสินะ พี่รอเจ้ามาได้นับสิบปี แล้ว แล้วเหตุใด จะรอต่อไปอีกหน่อยมิได้กัน น้อง น้องหญิงสาขา ของพี่
เพคะสมเด็จพี่
น้อง น้องหญิงสาขา น้องหญิงสาขา พี่ พี่จะรอเจ้า พี่ จะไปรอเจ้าก่อน น้อง
น้องหญิงสาขา น้อง หญิงสาขา ของพี่ น้องหญิง สา
สมเด็จพี่ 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 ไม่ สมเด็จพี่
พ่ออยู่หัว พ่ออยู่หัวพระพุทธเจ้าค่ะ
สองลูกแม่
สมเด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
หมอหลวง
เออเจ้าเจ้าข้าท่านขุนศรีรัตนากร เออขอเดชะ
หมอหลวงพ่ออยู่หัวทรงเป็นอย่างไรบ้าง
เออคือ ฮะ เออเออ พ่ออยู่หัว พ่ออยู่หัวทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วพระพุทธเจ้าข้า
ฮะ พ่ออยู่หัวทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
พ่ออยู่หัวเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
สมเด็จพี่
สมเด็จพ่อ
พ่ออยู่หัว
สมเด็จพี่
สมเด็จพ่อ
สมเด็จพี่
พ่ออยู่หัว
สมเด็จพ่อ
สมเด็จพี่
ขอพ่ออยู่หัว
สมเด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้า
จงเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
โธ่ พ่ออยู่หัว พ่ออยู่หัว ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆ
สมเด็จย่า
พ่ออยู่หัว
สมเด็จแม่
สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าสามพระยา ทรงเป็นพระโอรสพระองค์ที่สามในสมเด็จพระนครินทราธิราชเจ้าเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงเทพทวารวดีศรีอโยธยาเป็นพระองค์ที่เจ็ด เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้นต่อมาปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้เสด็จไปเอาเมืองนครธมได้ และโปรดสถาปนาพระนครอินทราชกุมารให้เสวยราชสมบัติแต่เมืองนครธมแห่งนั้น อยู่มาไม่นานพระนครอินทราชกุมารก็ถึงแก่พิราลัย ครั้นปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าทรงสร้างวัดมเหยงเสวยราชสมบัติ และสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชรามคำแหงสิ้นพระชนม์จึงโปรดให้สมเด็จพระราเมศวรราชกุมารเสด็จไปรั้งตำแหน่งสมเด็จพระมหาอุปราชแต่เมืองพิษณุโลกและโปรดให้เมืองพิษณุโลกลดฐานะลงเป็นเพียงเมืองลูกหลวงโดยรวมแผ่นดินเข้ากับกรุงศรีอโยธยาอย่างสมบูรณ์ ต่อมาปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้เสด็จไปตีเมืองเชียงใหม่แต่ทรงประชวรเสียก่อนจึงเสด็จนำทัพหลวงคืนพระนคร ครั้นลุปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ทรงนำทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่อีกครา ครานี้ทรงกวาดต้อนเชลยกลับคืนพระนครได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คน ครั้นต่อมาปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าทรงประชวรหนักและนฤพาน จึงพระราชกุมารท่านสมเด็จพระราเมศวรเจ้าพระชนมายุ สิบหก พรรษาเสวยราชสมบัติทรงพระนามสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเจ้าแต่บัดนั้น
เล่าขานตำนานวีรชน เจ้าสามพระยา ผลิตโดยทีมงานรังสิมันต์
เรื่องราวเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านเวลา พื้นฟ้าแผ่นดินที่เราอยู่ทั่วเขตคามสร้างเมืองรุ่งเรืองเมื่อครั้งก่อนกาล